กองพันพัฒนาที่ สาม และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด ออกลาดตระเวนในพื้นที่ป่าเสมิงจังหวัดเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าค่ะ หลังจากได้รับการประสานจากนายณัฐกร ภัทรวนนท์ในอำเภอ เสมิงจังหวัดเชียงใหม่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนกำลังพลร่วมลาดตระเวนเฝ้าระวังไฟป่าบริเวณศพห้วยจอกบ้านทรายมูลตำบลเสมิงใต้อำเภอเสมิงเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเกิดไฟป่าในพื้นที่แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ทางกองพันพัฒนาที่ สาม และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด ได้นำกำลังพลชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังระดับไฟป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบขานและผู้นำชุมชนในตำบลเสมิงใต้ออกลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงตามแนวป่าของตำบลเสมิงใต้เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้กลุ่มคนลักลอบเข้าไปจุดไฟเผาป่าล่าสัตว์หรือหาของป่าขณะเดียวกันก็เร่งสร้างความตระหนักรู้ให้แก่คนในพื้นที่ให้ช่วยกันดูแลรักษาพื้นที่ป่าลดการเกิดไฟป่าต้นเหตุของปัญหามลพิษหมอกควันค่ะ